สวัสดีครับผมแอ๊ะ แอ้มครับ เดี๋ยวชั่วโมงนี้นะฮะเราอยากจะกิน เราอยากไม่ใช่เราดิผมเนี่ยแหละผมไม่อยากจะกินมะม่วงแต่จะกินมะม่วงไง ให้ ให้แซ่บให้อร่อยให้โลกจำเดี๋ยว ไปดูกันแต่ขั้นแรกนะฮะ นี่ที่ผมอยู่บริเวณนี้คือบ้านผมนะฮะ และนี่คือต้นมะม่วงข้างบ้าน เรา เราไปหามะม่วงกันก่อนไปหาวัตถุดิบก่อนไป เดี๋ยวเขาก็จับเป็นหลักฐานแล้วเอา แล้วแล้วเราก็มีอุปกรณ์ ที่ จะมาหามะม่วง กึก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  ขอมะม่วงหน่อยนะ What What the fuck เลย เอาสองใบนะ เออหลายใบก็ได้โอเค ได้แล้วหนึ่งใบ ลูกใหญ่เว้ย ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ขอบคุณนะครับ ได้วัตถุดิบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันได้วัตถุดิบแล้วไปไปไปรีบไปเร็วเร็วเร็วไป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  ตอนนี้นะครับเพื่อนผู้ชมผมก็ได้เตรียม ได้เตรียม ได้เตรียมได้เตรียม อุปกรณ์แล้วนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะทำ เมนูเกี่ยวกับมะม่วง ให้โลกจารึกไว้เลยซึ่งไม่มีใครทำอย่างผมแน่ๆนั่นก็คือ ผัดกะเพรามะม่วงนี่เอง เอฟเฟกต์โบราณหน่อยไม่มีเอฟเฟกต์ครับ วัตถุดิบนะครับก็มีมะม่วงเมื่อกี้ไปเอามะม่วงมาน่าจะเป็นมะม่วงมันนะ เฮ้ยเปรี้ยวพี่หวา เฮ้ย เออไม่เป็นไร โอ้โหแม่งเปรี้ยว เออทำไม่ถูกเลย อันดับแรก นะ ใส่น้ำมันก่อน ไม่ต้องมากนะครับมันใส่ไปนิดหน่อย ให้ดูว่ามีน้ำมันพอ นะครับ ส่วนเครื่องผัดกะเพราเนี่ยผมเตรียมไปแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เสียเวลาของการดูด้วย เป้าหมายของผมคือการที่จะได้รู้ว่า เป็นยังไง ควันแรงดีเหลือเกิน <coughs> คั่วพริกให้หอม <coughs> นะ พอดี หมูเราก็คั่วไปแล้วใส่หมูไปเลย ต้องมีหมูไม่ได้มะม่วง โอ้โอ้โอ้ เป็นปัญหากับหมวกนะขออนุญาตถอดหมวกก่อนนะ มะม่วงใส่เลย เดี๋ยวรู้กินได้ไม่ได้ เอ้ยกินมาแล้วกินมาแล้วจะได้ แครอทใส่มาเลย เราต้องมีแครอทด้วยนะ ไงครับท่านผู้ชม ก็สำเร็จลงได้นะครับผัดกะเพรา มะม่วง นะผัดกะเพราแมงโก้ เดี๋ยวจะ <laughs> เพิ่งเคยทำครั้งแรกเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมพร้อมกันเลยว่า จะ รสชาติเป็นยังไงนะ อ่าเดี๋ยว เอาน้อยก็น้อยก่อนเนาะ อืม ความเปรี้ยวหายไปเลยครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ย รสชาติดีเว้ย มัน มันยังไงดีวะจะบอกมันยังไงดีเดี๋ยวต้องลองกินกับข้าวก่อน มันไม่เปรี้ยวครับมันไม่เปรี้ยว เออ ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง มันจะออกถ้าเป็นมะม่วงมันเนี่ยผมว่าน่าจะอร่อย แต่นี่เป็นมะม่วงเปรี้ยว แต่ความเปรี้ยวเนี่ยเขาจะหายลงไปครึ่งนึงเลยครับ ก็ไม่ถึงกับมันไม่ถึงกับจืดแต่ว่ามันจะมีรสชาติของผัดกะเพรา ดีนะที่ผมใส่หมูลงไปด้วย ไม่งั้นละ เปรี้ยว อืมน่า อืม เปรี้ยวแต่อร่อย ได้ถือว่าผ่าน จะได้มันมีความเปรี้ยว เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับขออนุญาตกิน ผัดกะเพรามะม่วงอันนี้ก่อนคงไม่มีใครมากินกับผมแน่ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะพาไปทำอะไรกิน กับช่วงใหม่ของผม ทำไปเลอะเทอะ แล้วเจอกันครับ แอ๊ะ แอ้ม Channel